เราก็ happy ว่าโอ้พระเอกชนะแล้วแต่ว่าชีวิตหลังจากนั้นล่ะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างบางครั้งไม่มีใครอยากจะติดตามเรื่องต่อไปเพราะว่าชีวิตก็คือชีวิตจริงครับบางครั้งมีสุขมีทุกข์ มีตอนดีแล้วก็มีตอนแย่นะครับเมื่อผมอ่านพระวจนะพระเจ้าใน1ซามูเอล ต่อไปหลังจากบทที่เราได้ดูกันไปอาทิตย์เมื่อ2อาทิตย์ก่อนครับบทที่17ใช่ไหมพอเรามาต่อถึงบทที่18นี่มันไม่ใช่หนัง2ตอนจบแล้วครับตอนแรกผมบอกพี่น้องว่าหนัง2ตอนจบใช่ไหมครับแต่ว่านี่ไม่ใช่หนัง2ตอนจบแล้วมันมีตอนต่อไปที่จะติดตามต่อไปครับมันเป็นหนังชุดครับ เราเคยไปเช่าหนังชุดใช่ไหมครับเวลาดูจบตอนนึงแล้วเป็นไงครับ มันตังหงิดตังหงิดมันต้องดูตอนต่อไปใช่ไหมครับถ้าหนังเรื่องนั้นไม่มีตอนต่อไปเรารู้สึกหงุดหงิดใจว่าทำไงต้องรอไปถึงอีก1อาทิตย์นี่เป็นหนังที่หลายตอนครับหลายภาคครับเป็นหนังที่ถ้าเริ่มดูต้นดูแล้วนะครับจะหยุดไม่ได้มันต้องดูต่อไปให้จบครับ จะทำให้พวกคุณไม่สามารถที่จะขาดการมาคริสตจักรได้ และนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการพระเจ้าอยากเห็นเราที่จะกลับมาในที่ต่อไปครับคุณจะขาดบทไม่ได้ครับเพราะว่าคุณจะติดหนังเรื่องนี้งอมแงมเลยครับนี่คือหนังของพระเยซูคริสต์ที่กำลังที่จะเปิดเผยให้กับเรารู้ และเราต้องมาติดตามตอนต่อไป ดังนั้นวันนี้ผมขอเสนอภาพยนตร์ชีวิตจริง สงครามความรักความริษยาความอาฆาตการรอคอยความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ แล้วเมื่อเราอ่านพระวจนะพระเจ้าไปจนจบนะครับเราศึกษามากขึ้นเราจะเห็นบุคลิกของคนต่างๆในพระวจนะพระเจ้าที่เราจะเห็นอย่างชัดเจนขึ้นผมขออนุญาตนะครับที่จะสรุปบางอย่างให้เราฟังก่อนเพื่อจะพร้อมที่จะไปด้วยกันนะครับพระคัมภีร์ใน1ซามูเอลบทที่18นี้นะครับมีการพูดถึงเรื่องสำคัญสำคัญอยู่หลายเรื่องนะครับ เรื่องที่สำคัญอยู่ในข้อ5นะครับข้อ14ข้อ15ข้อ30นะครับเป็นเรื่องความสำเร็จของดาวิดนะครับพระคัมภีร์ใน1ซามูเอลบทที่18นี้ครับมีข้อ5ข้อ14ข้อ15ข้อ30พูดถึงเรื่องความสำเร็จของดาวิดนะครับและในข้อ12ข้อ14ข้อ28นะครับพูดถึงความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับดาวิด ส่วนในข้อ1นะครับข้อ13ข้อ16ข้อ20ข้อ22ข้อ28เป็นเรื่องของความรักครับ ในข้อ12ข้อ15ข้อ29เป็นเรื่องของความกลัว และในข้อ8ข้อ9ข้อ10ถึงข้อ12ข้อ15ข้อ17ข้อ20ถึงข้อ21ข้อ29เป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของความนึกคิดส่วนลึกเป็นเรื่องของแรงจูงใจที่เปิดเผยมาในชีวิตของกษัตริย์ซาอูลทำให้เราได้เห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในพระเจ้าตอนนี้ สิ่งต่อไปที่ผมอยากจะเตรียมใจของเราก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยกันก็คือว่าผู้ที่เขียนพระวจนะพระเจ้าใน1ซามูเอลบทที่18นี้นะครับ เขาพยายามให้เราเห็นข้อแตกต่าง ของซาอูลกับดาวิดครับ อาณาจักรของซาอูลอาณาจักรของดาวิดครับ ทัศนคติของลูกของซาอูลคือโยนาธานที่มีต่อดาวิดนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากให้เราเห็นในบทเรียนนี้ด้วยกันนะครับก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือซาอูลครับอยากจะ ได้รับความสำเร็จ ซาอูลอยากเป็นที่น่ายกย่องแต่ว่าซาอูลเห็นดาวิดประสบความสำเร็จครับและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือซาอูลกลายเป็นคนวิตกขี้สงสัยขี้กลัวกังวล ในขณะเดียวกันดาวิดมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆจนดูเหมือนว่าทำให้ซาอูลตกต่ำลงไป และทุกครั้งที่ซาอูลพยายามจะทำลายชื่อเสียงของดาวิด กลายเป็นทำให้ดาวิดมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น และสิ่งต่อไปนะครับที่ผมอยากให้เราเห็นถึงภาพของซาอูลกับดาวิดนะครับ คือเมื่อใดก็ตามที่ซาอูลพยายามจะกำจัดดาวิดพระเจ้าจะเข้ามาปกป้องช่วยเหลือท่าน เมื่อใดก็ตามที่มีคนพยายามคิดร้ายกับคนของพระเจ้า พระเจ้าจะเข้ามาช่วยเหลือสิ่งเหล่านั้น อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ซาอูลพยายามอยากจะฆ่าดาวิดนะครับพยายามใช้แผนการนะครับแต่ว่าในที่สุดพระเจ้าเปิดเผยแผนเหล่านั้นนะครับสิ่งใดก็ตามที่คนพยายามจะซ่อนไว้ปกปิดไว้พระเจ้าจะเปิดเผยสิ่งนั้นขึ้นนะครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับ ที่ผมอยากให้เราเห็นก็คือว่า พระเจ้าไม่ได้ให้ความสำคัญ ดาวิดมากเท่าซาอูลในบทนี้นะครับ พระเจ้าพูดถึงเรื่องของ โยนาธาน มีคา นะครับซาอูล เป็นเรื่องของครอบครัวของซาอูล พระเจ้ากำลังอยากจะนำเราเข้ามาเห็นถึงครอบครัวหนึ่ง สิ่งที่พระเจ้ามีแผนการสำหรับคนเหล่านั้นนะครับนั้นอยากให้เราเปิด1ซามูเอลบทที่18ข้อ1ถึง5ด้วยกันนะครับ1ซามูเอลบทที่18ข้อ1ถึง5นะครับผมอยากอ่านให้ฟังนะครับ พระคัมภีร์บอกอย่างนี้นะครับว่าอยู่มาเมื่อดาวิดทูลซาอูลเสร็จแล้วจิตใจของโยนาธานก็ผูกสมัครรักใคร่กับจิตใจของดาวิดและโยนาธานก็รักเธออย่างรักชีวิตของท่านเองและวันนั้นซาอูลก็ทรงกักตัวเธอไว้ไม่ยอมให้เธอกลับไปบ้านบิดาของเธอ และโยนาธานก็กระทำพันธสัญญากับดาวิดเพราะท่านรักเธออย่างกับรักชีวิตของท่านเองโยนาธานก็ถอดเสื้อคลุมออกมอบให้แก่ดาวิดพร้อมทั้งเครื่องใช้แม้ดาบคันธนูเข็มขัดก็ประทานให้ด้วยและดาวิดก็ออกไปกระทำความสำเร็จไม่ว่าซาอูลจะใช้เธอไปณที่ใด ดังนั้นซาอูลจึงทรงตั้งเธอให้อยู่เหนือนักรบทั้งหลายการกระทำดังนี้เป็นที่ชอบในสายตาของประชาชนและในสายตาของข้าราชการของซาอูลด้วย เราจำได้ไหมครับจบบทที่17ดาวิดทำอะไรมาครับ ฆ่ายักษ์ นะครับดาวิดเอาหัวของยักษ์มาโชว์ให้เห็นนะครับและดาวิดก็มารายงานว่าเขาทำอะไรสำเร็จบ้างนะครับข้อ1บอกแล้วว่าเมื่อดาวิดทูลซาอูลเสร็จแล้วเป็นไงครับจิตใจของโยนาธานคือลูกของดาวิดก็รักดาวิด ผมไม่เข้าใจว่าดาวิดพูดเรื่องอะไรอาจจะพูดถึงข้อความหวานๆหรือเปล่าว่า ฉันได้ไปฆ่ายักษ์มายักษ์ตัวนี้ ช่าง น่ารักเหลือเกิน
Yohan
ผมว่าเขาคงจะรายงานว่าเขาทำอะไรบ้างใช่ไหมครับพระเจ้าได้ใช้เขาและเขาสามารถที่จะฆ่ายักษ์ตัวนี้แล้วเวลานี้พระเจ้าอยู่กับเรา โยนาธานเกิดความอารมณ์ที่ฟังแล้วด้วยความรักผูกพันครับ บางคนตีความหมายเรื่องนี้ไปเป็นเรื่องชู้สาวที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะมีตรงนี้กำลังบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งครับรักผู้ชายคนหนึ่งด้วยความรักแบบเพื่อนสนิทนะครับรักแบบพี่น้องนะครับโยนาธานประทับใจสิ่งที่ดาวิดพูดครับความเชื่อที่ดาวิดมีสิ่งที่พระเจ้าอยู่ด้วยกับท่านและท่านเข้าไปฆ่ายักษ์ด้วยหินหนึ่งก้อนครับ เหวี่ยงไปเราจำได้ไหมครับถูกหัวยักษ์ยักษ์ล้มลงและท่านใช้ดาบของยักษ์นั่นแหละครับตัดคอยักษ์ เพราะดาวิดถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระเจ้าดาวิดต่อสู้กับปัญหาในพระนามของพระเจ้า และท่านสามารถชนะปัญหานั้นได้ และนี่เป็นเรื่องของการบันทึกของความรักเมื่อคนหนึ่งเห็นคนหนึ่งสิ่งที่เขารักพระเจ้าสิ่งที่ทำผูกพันกับพระเจ้าทำให้คนอื่นรู้สึกประทับใจครับและเขาทั้งสองคนรู้สึกมีความรักสมัครสมาน ในหัวใจเขาผูกพันกัน โยนาธานกับดาวิดเป็นตัวอย่างของเพื่อนตายครับ เราเคยมีเพื่อนตายสักคนไหมครับคนที่รักเราคนที่อยากจะช่วยเหลือเราคนที่รู้สึกผูกพันกับเรา เวลาเราก้าวมาในคริสตจักรครับพี่น้องครับเราจะเจอเพื่อนเหล่านั้นมากมาย คนที่เราไม่รู้จักมาก่อนและเขามีความรู้สึกผูกสมัครสมานกับเรามีความรู้สึกรักเรานะครับโยนาธานรักดาวิด อย่างรักตัวเองนะครับ ในวันนั้นโยนาธานทำพันธสัญญากับดาวิดนี่เป็นเรื่องความรักที่ หลายครั้งเราข้ามไปนะครับเรากำลังดีใจกับเรื่องดาวิดชนะยักษ์แล้วเราก็อยากจะไปต่ออยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเรื่องพระคัมภีร์กำลังมาหยุดให้เราดูถึงเรื่องความรัก ของพี่น้อง ความรักของคนสองคนความรักที่มีพระเจ้าเป็นคนผูกพันเรารู้ไหมครับว่าเขารักกันขนาดไหน พระคัมภีร์บอกว่าเขารักกันมากครับรักกันขนาดที่ว่าเขามอบเสื้อคลุมครับ เสื้อคลุมคืออะไรครับในความหมาย ถ้าวันนี้เรารักกันมากขนาดมอบเสื้อคลุมเราคิดว่าเราจะมอบอะไรให้กับคนที่เรารักครับ เสื้อคลุมในสมัยก่อนนะครับหมายถึงสิ่งที่ปกปิดร่างกายเรา เวลาที่อากาศหนาว นะครับพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราลิฟเสื้อคลุมใครไปอย่าเอาเสื้อชั้นในเข้าไปนะถ้าจะลิฟไปต้องคืนเขานะครับพระคัมภีร์บอกนะครับแม้ว่าเป็นเจ้าหนี้นะครับจะลิฟเสื้อคลุมไปไม่ได้เพราะกลางคืนหนาวจะต้องคืนให้กับเขานะครับเสื้อคลุมสำหรับกษัตริย์หมายถึงอะไรครับ เสื้อคลุมสำหรับกษัตริย์หมายถึงเกียรติยศนะครับเวลากษัตริย์มอบเสื้อคลุมให้กับทหารเอกหมายความว่าไงครับ หมายความว่ากษัตริย์คนนั้นกำลังมอบเกียรติยศ มอบความไว้วางใจให้กับทหารของเขานะครับ และโยนาธานมอบเสื้อคลุม ไม่เพียงแค่นั้นครับโยนาธานมอบอะไรครับถ้าเราดูในพระวจนะพระเจ้าครับ เขามอบ อาวุธ แล้วคิดอาวุธหมายถึงอะไรครับ ถ้าเรามีดาบในสมัยก่อนถ้าเรามีดาบติดตัวอยู่และเรานำดาบของเรามอบให้กับอีกคนหนึ่งหมายความว่าไงครับ เรากำลังมอบสิ่งที่ เครื่องป้องกันตัวของเรานะครับอาวุธที่เรามีอยู่ชิ้นเดียวนะครับเป็นสิ่งที่มีค่ากับเรานะครับสมัยก่อนถ้าเราเป็นทหารเรามีดาบแล้วเราจะยอมให้ดาบเรากับใครไหมครับ เราจะไม่ให้นะครับ ดาบนั้นคือสิ่งที่ปกป้องคุ้มครองดาบนั้นคือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึง เขาย่อมมอบความไว้วางใจ สิ่งที่จะปกป้องชีวิตของเขาให้กับอีกคนหนึ่ง มากกว่านั้นครับ โยนาธานมอบเข็มขัดครับ พี่น้องครับสมัยนี้นะครับถ้าเราไม่อ้วนนะครับเราไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเราอ้วนนะครับแล้วเราลืมเข็มขัดมาเราจะเกิดอะไรขึ้นครับ เราจะเกิดความไม่มั่นใจเวลาไปไหนนะครับ เรารู้สึกว่าเดี๋ยวกางเกงเราจะหลุดหรือเปล่าครับเข็มขัดเป็นตัวที่จะควบคุม อะไรบางอย่างไว้นะครับเข็มขัดสมัยก่อนก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเขาไม่มีเข็มขัดเขาไม่สามารถที่จะคาดดาบได้แต่เขาไม่มีเข็มขัดเขาไม่สามารถที่จะคอนเน็กไปถึงเครื่องป้องกันอกไปถึงสิ่งต่างๆที่จะเป็นอุปกรณ์ในการออกไปรบครับเข็มขัดหมายถึงความเชื่อพระคัมภีร์กำลังบอกนะเข็มขัดหมายถึงความไว้วางใจเป็นสิ่งที่ปกป้องร่างกายของเราและโยนาธานมอบเข็มขัด ให้กับดาวิด หมายความว่าโยนาธานกำลังมอบ สิ่งต่างๆที่เป็นเกียรติยศเป็นสิ่งปกป้องชีวิตของเขาเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกมั่นใจว่าปลอดภัยให้กับเพื่อนที่เขารักคือดาวิดครับ และมากกว่านั้นครับเรามองความหมายไปโยนาธานเป็นลูกของกษัตริย์ครับ วันหนึ่งเขาจะเป็นกษัตริย์ โยนาธานกำลังมอบ สิ่งที่เขาสื่อให้เห็นถึงราชบัลลังก์ อำนาจเกียรติยศของเขาทั้งหมดให้กับดาวิดในฐานะคนที่พระเจ้าเลือกสรรไว้ พี่น้องครับมีใครสักคนในชีวิตเราไหมครับที่เราสามารถที่จะมอบสิ่งต่างๆที่เรามีให้กับเขา ที่เราจะไว้วางใจเขามอบสิ่งที่ปกป้องชีวิตของเรา อาจจะเป็นการมอบธุรกิจการงานของเรา อาจจะเป็นการมอบ ความมั่นใจของเรา อาจจะเป็นการมอบสิ่งต่างๆที่เราคิดว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เรามั่นคงอยู่ โยนาธานมอบสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้กับดาวิด นี่เป็นบทเรียนแรกที่พระคัมภีร์กำลังสอนเราครับ เราจะสามารถรักคนอื่นได้อย่างโยนาธานไหมครับ เราสามารถรักพี่น้องที่เข้ามาในคริสตจักรได้ เหมือนอย่างตัวเราเองไหมครับพระคัมภีร์กำลังบอกว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง วันนี้เพื่อนบ้านของเรานั่งอยู่ข้างๆครับ เราสามารถที่จะรักคนข้างๆได้เหมือนอย่างเรารักตัวเองหรือเปล่า นี่เป็นบทเรียนแรกที่พระคัมภีร์ตรงนี้กำลังสอนเรา ที่เราจะรักเพื่อนบ้าน เหมือนรักตนเอง มัทธิวบทที่22ข้อ37 38 39บอกอย่างนี้ครับว่าพระเยซูทรงตอบเขาว่าจงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้าและด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้านั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อใหญ่และข้อต้น ข้อที่สองก็เหมือนกันคือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระเยซูคริสต์กำลังสอนทุกคนว่า จงรัก พระเจ้าด้วยสุดใจของเรา และนอกจากนั้นจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง บางคนร้องเพลงนะว่าถ้าไม่รักตัวเองจะรักคนอื่นได้ยังไงใช่ไหมครับ บางครั้งเราก็เลยมัวแต่รักตัวเองจนลืมไปว่า เราต้องรักคนอื่นให้เหมือนรักตัวเองใช่ไหมครับขอพระเจ้าช่วยเราครับวันนี้เราอยู่ในคริสตจักรของพระเจ้ามีคนใหม่เข้ามาครับเราต้องแสดงความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของเรานั่นคือเรารักเขาเหมือนเรารักตัวเอง เดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้แสดงความรักนะครับเวลาที่เราตักอาหารถ้าอาหารไม่พอเป็นไงครับเราในฐานะเจ้าบ้านเราจะให้แขกรับประทานก่อนครับถ้าเก้าอี้ขาดไปเราจะให้แขกมานั่งก่อนใช่ไหมครับแล้ววันนี้ผมก็เป็นแขกด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่แขกเป็นแขกอยู่แล้วนะครับขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะแสดงความรักออกต่อพี่น้องในคริสตจักรนะครับและมากกว่านั้นครับเมื่อมีคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเข้ามาเราจะแสดงความรักของเราให้เขาเหล่านั้นได้เห็นความรักพระเจ้าในชีวิตของเราครับนี่เป็นบทเรียนแรกที่พระเจ้าต้องการสอนเราผ่านพระเจ้าตอนนี้ ความรัก เพื่อนบ้านพี่น้องเหมือนรักตัวเอง บางทีคุณอาจจะบอกว่าเอ๊ะนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยผมอยากให้เราเห็นจุดเล็กๆน้อยๆเพื่อเราจะไม่ข้ามสิ่งนั้นแต่ที่พระเจ้ากำลังอยากจะพูดกับเราในบ่ายวันนี้นะครับอย่างที่สองนะครับอยู่ในข้อ6ถึงข้อ9นะครับบทที่18 1ซามูเอลบทที่18ข้อ6ถึงข้อ9นะครับผมตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า เมื่อนักร้องร้องเพลงไม่รื่นหู นักเต้นก็เต้นไม่ดีเลยไปเหยียบตาตุ่มคนอื่นเข้านะครับ เขามีบอกอย่างนี้ครับว่าอยู่มาเมื่อดาวิดกลับมาจากการฆ่าคนฟิลิสเตียนั้นกำลังเดินทางกลับบ้านพวกผู้หญิงก็ออกมาจากหัวเมืองอิสราเอล พากันร้องเพลงเต้นรำต้อนรับพระราชา ซาอูลด้วยรำมนาและด้วยเพลงร่าเริงและด้วยเครื่องดนตรีและเมื่อพวกผู้หญิงเต้นรำรื่นเริงอยู่นั้นก็ขับร้องรับกันว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆ ซาอูลทรงกลิ้วนักคำที่ร้องกันนั้นไม่เป็นที่พอพระทัยพระองค์เลยพระองค์ตรัสว่าเขาสรรเสริญดาวิดว่าฆ่าคนเป็นหมื่นๆส่วนเราเขาว่าฆ่าคนแต่เพียงเป็นพันๆนอกจากราชอาณาจักรแล้วดาวิดได้อะไรอีกเล่าซาอูลก็ทรงใช้สายตาจับดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เพลงที่เขาร้องกันว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆบางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องของคำคล้องจองหรือเปล่าครับเวลาเราร้องเพลงนะครับ มันยากที่จะเชื่อว่ากษัตริย์องค์หนึ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับกษัตริย์คนแรกของอิสราเอลนะครับ ตัวสูงใหญ่นะครับเป็นที่น่านับถือ ชนะศึกมามากมาย ทำไมความนิยมเขาถึงเสื่อมลงรวดเร็วขนาดนี้ หรือว่านั่นเป็นเพียงบทเพลงที่คนร้องกันให้คล้องจอง หรือนั่นเป็นการกำลังสื่อให้เห็นว่าดาวิดออกไปสู้กับยักษ์ ใหญ่ ในพระนามของพระเจ้าและสามารถชนะได้เป็นการทำลายการต่อสู้รบเป็นหมื่นๆในขณะที่ซาอูลอาจจะฆ่าคนมาเป็นพันๆแล้ว สู้รบมาหลายสนามรบแล้วชนะมามากมายแล้ว เขาก็น่าจะชื่นชมในสิ่งที่เขาทำใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อเราได้ฟังเพลงเหล่านั้น เราไม่ใช่ซาอูลเราคงไม่รู้สึกอะไรแต่ซาอูลรู้สึกทันทีครับว่า คะแนนนิยมฉันเสื่อมลงไปแล้วและไม่พอใจสิ่งเหล่านั้นในบรรยากาศความชื่นชมยินดีเขาควรจะชื่นชมยินดีที่เขาชนะสงครามใช่ไหมครับเขาชนะโกลิแอท แต่ว่าในบรรยากาศนั้นเนื้อเพลงทำให้ซาอูลไม่พอใจ และสิ่งเหล่านี้นำไปสู่ความรู้สึกที่อยากจะฆ่าดาวิด พระคัมภีร์ตรงนี้กำลังบอกให้เราเห็นถึงเหตุการณ์ที่มันหักมุมนะครับในขณะที่คนกำลังชื่นชมยินดีเฉลิมฉลองกันแต่เนื่องจากเนื้อเพลงมันไม่เข้าหูซาอูลนะครับ ฟังแล้วรู้สึกไม่พอใจจากความรู้สึกที่ควรจะชื่นชมยินดีกลายเป็นความรู้สึกไม่พอใจ และนำไปสู่การต้องการจะฆ่าคนบางคน เราคิดถึงดาวิดครับเขาเข้ามา ในกองทัพ เขาเข้ามาช่วย ในขณะที่ไม่มีใครสักคนอาสาใช่ไหมครับเราจำได้ไหมครับเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนเราพูดกันถึงมีคนมาท้าทายใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีใครสักคนหนึ่งก้าวไปต่อสู้ดาวิดบอกว่าฉันจะไปสู้เอง เราต้องขอบคุณดาวิดนะครับถ้าเกิดเราเป็นประชาชนในขณะนั้นนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งตัวเล็กๆก้าวไปสู้ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเจ้าที่ออกไปต่อสู้เพื่อคนทั้งชาติและเขาชนะมาเราควรจะมีความรู้สึกไงครับ ชื่นชมยินดีใช่ไหมครับ แต่ว่าบทเพลงนี้ดูเหมือนจะไปเหยียบตาตุ่มของซาอูลเข้า เขาฟังแล้วรู้สึกไม่ชอบเลยนะครับเมื่อคนออกมาต้อนรับเต้นรำร้องเพลง ซาอูลรู้สึกไม่พอใจ ในขณะที่คนร้องไม่มีใครคิดถึงข้อเสียของการร้องเพลงไม่มีใครคิดถึงผลเสียที่จะมาจากสิ่งเหล่านี้นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนอิสราเอลครับเวลาที่เขาเห็นว่าพระเจ้าช่วยกู้เขาเขาก็ที่จะออกมาร้องเพลงนะครับในอพยพบทที่15นะครับถ้าเราได้เคยอ่านตอนนั้นนะครับเมื่อคนอิสราเอล ผ่านทะเลแดงไปนะครับและกองทัพอียิปต์ถูกน้ำจมอยู่นะครับคนอิสราเอลก็จะแต่งเพลงสดๆขึ้นมาร้องกันนะครับว่าพระเจ้าช่วยเขากู้จากกองทัพ อียิปต์นะครับอาจจะเป็นการร้องคล้องจองกันและนี่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับที่เขาร้องกันว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆเป็นคำคล้องจอง ถ้าเราจะถามว่าเป็นความจริงหรือเปล่า เราจะตอบได้ทันทีครับว่า ซาอูลฆ่าคนเยอะกว่าดาวิดครับ ซาอูลเป็นนักรบครับซาอูลเป็นกษัตริย์นะครับ
มายกยอเดวิด
จะต้องมาสนใจอะไรกับเด็กผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เพิ่งฆ่ายักษ์ตัวเดียว แต่ว่าซาอูลสนใจเรื่องนี้มากครับ หรือว่าเนื้อเพลงนี้เป็นความจริง ก็คือจริงๆแล้วซาอูลไม่ได้ใส่ใจจะฆ่าไม่ได้ใส่ใจจะออกไปรบกับโกลิแอทเลยด้วยความกลัวนั่นแหละครับทำให้ เสนอรางวัลใครก็ได้ที่รบชนะจะได้รางวัลนี้และด้วยความกลัวนั่นเองทำให้ซาอูลมีหัวใจที่รู้สึกอิจฉา รู้สึกริษยา พวกผู้หญิงหมายความว่าไงครับร้องเพลงแบบนี้ เขาแค่อยากจะร้องเพลงเพื่อแสดงความปลื้มปิติของเขายินดีในชัยชนะที่พระเจ้าทำผ่านการช่วยเหลืออิสราเอล ซาอูลก็ทำมามากแล้วครับช่วยเหลือมามากแล้ว และหนนี้เป็นเวลาของดาวิดที่ทุกคนอยากจะร้องเฉลิมฉลองให้กับดาวิด